คนที่เกิดวันเสาร์ค่ะในช่วง 7 วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องอะไรบ้างคะอยู่ไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ5เหรียญค่ะ ใบที่2ค่ะ Lover ค่ะ ใบที่3ค่ะ The Star ค่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นะคะในช่วง7วันข้างหน้านี้นะคะ คุณจะมีเรื่องรายจ่ายที่เข้ามาโดยไม่ได้ตั้งใจไม่ได้วางแผนไว้นะคะเป็นรายจ่ายที่เข้ามากระทันหันนะคะซึ่งบางทีทำให้คุณเสียเงินค่อนข้างเยอะสักนิดหนึ่งนะคะอาจจะเป็นในเรื่องข้าวของพังเสียหายที่จะจำเป็นที่ต้องซื้อใหม่นะคะหรือว่าอาจจะต้องส่งซ่อมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนนะคะที่ยังไม่มีคู่นะคะก็จะได้คู่ในช่วงเวลานี้นะคะแต่ถ้าใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะความรักของคุณจะสดใสอย่างมากเลยนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะคุณมีเรื่องให้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือว่าได้ทำอะไรใหม่ๆในช่วงเวลานี้นะคะคุณจะมีแรงบันดาลใจใหม่ๆมีจุดมุ่งหมายใหม่ๆเข้ามานะคะทำให้คุณนะคะได้พัฒนาตัวเองแล้วก็มี ความเติบโตในเรื่อง หน้าที่การงานของคุณได้ค่ะ ก็ขอให้คนวันเสาร์ทุกคนโชคดีกันนะคะถูกใจกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ